น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ขอโชคลาภได้ดั่งใจหวัง สวดคาถาบูชาพระสีวลี ตำรับหลวงพ่อกวย ท่านแนะไว้ สวดให้ได้วันละสามครั้งเจ็ดครั้งจะเกิดโชคลาภตามปรารถนา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การขอพรด้านโชคลาภทำมาค้าขายกับพระสีวลีนั้น เป็นที่นิยมกันในปัจจุบัน เนื่องจากมีคติความเชื่อจากประวัติของพระสีวลีที่กล่าวว่า พระสีวลีอยู่ในครรภ์มารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่กระนั้นก็ยังทำให้มารดาเจริญไปด้วยลาภสักการะมิได้ขาด อีกทั้งเมื่อเจริญวัย พระสีวลีได้ออกผนวดในสำนักพระสารีบุตร ท่านก็สมบูรณ์ด้วยลาภสักการะไม่ขาดด้วยปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปที่แห่งใด ก็จะมีเทวดาและมนุษย์นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาถวายท่านอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้พระสีวลีจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก ทำให้ถือคตินี้ในการบูชาพระสีวลีให้ได้มาซึ่งลาภสักการะ อุดมด้วยข้าวปลาอาหารไม่อดอยาก และมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา โดยมีคาถาบูชาอยู่อย่างหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือคาถาบูชาพระสีวลี ฉบับหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านได้บันทึกไว้ด้วยลายมือ และท่านย้ำว่าให้สวดบูชาทุกวัน จะทำให้ซื้อง่ายขายคล่อง และทำให้โชคชะตาราศีดีขึ้น โดยต้นฉบับคาถาบูชาพระสีวลี เป็นลายมือของหลวงพ่อกวยที่ท่านได้บันทึกไว้ มีใจความว่า คำอาราธนาขอโชคลาภว่าดังนี้ สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภะปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโม ยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปะนะลาภะสักการเร อาเนนะติ นิจจัง สิวลิเทระสะลาโภ จะสักการโรโหติ สิวลีมหาเถรัน จะปูชะกัสสะ สะทาวาปิ คาทันจะ สังวัตตนัสสะ ลาโภจะ สักการโรโหติ เทระสะ อานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุ สัพพทา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุ สัพพทา เมื่อกล่าวคำอาราธนาขอลาภสักการะตามความปรารถนาจบแล้ว จึงสวดคาถาบูชาพระศรีวลีต่อไป ให้ได้วันละสามครั้ง เจ็ดครั้ง จะเกิดโชคลาภตามความปรารถนาทุกประการ ว่าดังนี้ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวา ภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิตังสะทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิภาลัง ภวันตุเม พระคาถาบูชาทั้งสองบท คอยบูชาสวดประจำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ จะเกิดลาภสักการะ ซื้อง่ายขายคล่อง ต่อไปจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี และจะมีโชคชะตาราศีดีขึ้นทุกวัน ส่วนการบูชาพระศรีวลีโดยทั่วไปนั้น นอกจากจะปฏิบัติบูชา คือการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาแล้ว ยังมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งว่า ให้ถวายน้ำผึ้งทุกวันพฤหัสบดี แด่พระศรีวลี โดยมีความเชื่อว่าการถวายน้ำผึ้งจะทำให้ผู้ถวายเกิดลาภสักการะอยู่ไม่ขาด เนื่องจากในอดีตชาตินั้น พระศรีวลีท่านได้เคยสร้างบุญโดยการถวายน้ำผึ้งสดแก่พระวิปัสสีพุทธเจ้า พร้อมกับหมู่สงฆ์มาก่อน และด้วยอานิสงส์แห่งการถวายทานนี้ จึงส่งผลให้ทุกๆชาติของพระศรีวลี อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยลาภสักการะ ไม่ตกทุกข์ได้ยาก รู้อย่างนี้แล้วก็ลองทำดู สำหรับพระสีวลีเชื่อศรัทธากันมากว่าเป็นผู้มีลาภสักการะประหนึ่งว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภก็ว่าได้ ตามประวัติบันทึกไว้เมื่อครั้งที่ยังอยู่ในครรภ์มารดา พระนางสุปปวาสา ราชบุตรีเจ้าเมืองโกริยะ อาศัยอยู่ในครรภ์นานถึงเจ็ดปีเจ็ดวัน เพื่อชดใช้กรรมเก่าในอดีตชาติ ซึ่งโดยปกติมนุษย์เราทุกคนนั้นจะอยู่ในท้องไม่เกินเก้าเดือนหรือสิบเดือน เป็นอย่างมากก็คลอดออกมาแล้ว กระนั้นแล้วเมื่อทรงพระครรภ์ทำให้พระมารดาสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะมาก เมื่อประสูติก็ประสูติง่ายตามพุทธานุภาพที่พระราชทานพรว่าขอพระนางสุปาวาสาจงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชบุตรผู้ไม่มีโรคเถิด เมื่อประสูติและพระประยุรญาติถวายพระนามว่าศรีวลีกุมาร ในวันที่นิมนต์พระพุทธเจ้ามาเสวยภัตตาหารตลอดเจ็ดวัน ศรีวลีกุมารก็ได้ถือธรรมกรกรองน้ำถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ตลอดทั้งเจ็ดวันด้วย เมื่อครั้นเจริญวัยขึ้นมาก็ได้ออกผนวดในสำนักพระสารีบุตร บรรลุอรหันตผลในเวลาปลงเกศาเสร็จ จากนั้นมาท่านได้สมบูรณ์ด้วยลาภสักการะไม่ขาดด้วยปัจจัยสี่ ด้วยเหตุทั้งหมดเหล่านี้เองจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาไม่ระบุว่าท่านดับขันธ์ปรินิพพานที่ใด แต่ท่านดำรงขันธ์อยู่พอสมควรแก่กาลจึงปรินิพพาน พระศรีวลีเถระหรือพระศรีวลี เป็นพระภิกษุสาวก เอตทัคคะ นับเนื่องในพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ องค์สำคัญ หมายถึงว่าเป็นพระสาวกผู้ใหญ่ของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาสมัยพุทธกาล สำหรับเคล็ดการบูชาพระศรีวลีที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำได้ด้วยตัวเอง ก็คือการหมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบาก เชื่อกันว่าจากอดีตชาติที่ผ่านมานั้น พระศรีวลีท่านทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม แม้ว่าสิ่งที่ทำบุญไปนั้นจะไม่ได้เป็นของมีค่าราคาสูง หากแต่ทำไปด้วยความเต็มใจ ตามกำลังที่ตนเองมี ก็จะมีความสุขในตัวเองอยู่แล้ว กระนั้นการทำบุญด้วยหัวใจ ย่อมเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ แน่นอนว่าผู้ที่บูชาพระสีวลีนั้นต้องให้ทานกับผู้ยากไร้มากๆ อุทิศอานิสงส์ผลบุญให้กับพระสีวลีทุกครั้งไป เพื่อเป็นการเปิดบุญ เชื่อมบุญมาสู่ตัวท่านเอง ว่ากันว่าเพื่อให้ท่านรู้จักเรารับรู้ความต้องการของเราได้ คำสอนหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยท่านเมตตาสอนในเรื่องของการใช้วัตถุมงคลไว้ว่า คนที่บูชาพระของหลวงพ่อ ถ้าจะปรารถนาให้มีเงินทอง มีลาภผลก็ต้องทำมาหากินขยัน หลวงพ่อพูดไว้อย่างนี้ พระของหลวงพ่อจะช่วยได้เพียงตัดวิบากกรรม คือตัดกรรมเก่าไม่ให้มาเบียดเบียน กับช่วยให้มีโชคลาภเนืองๆ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก ส่วนผู้ที่บูชาต้องช่วยตัวเองด้วย คือขยันหาขยันเก็บ ดังนี้ หนึ่ง พร้อมด้วยความหมั่น ความขยันหา สอง พร้อมด้วยความรักษา คือเก็บให้เก่ง สาม คบคนดีเป็นมิตร คือไม่คบคนชั่ว สี่ ดำรงชีวิตโดยสมุควรตามกำลัง ห้า มีเมตตาเป็นที่ตั้งของชีวิต ถ้าประพฤติได้ดังนี้ โอกาสที่จะร่ำรวยมีเงินทองนั้นมีมาก แต่ต้องทำมาหากิน หลวงพ่อกวยท่านได้พูดถึงวัตถุมงคลที่ท่านได้ทำฝากไว้ให้ลูกศิษย์และผู้เคารพศรัทธาในตัวท่านนำไปบูชา ท่านทำไว้ดีแล้ว ส่วนจะบูชาได้ผลอย่างไรขึ้นอยู่กับเรา พระเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นกำลังใจในการทำมาหากินและทำความดี ไม่ได้ทำเอาไว้เพื่อลองยิง ท่านอบรมวัยรุ่นทางพุทธาภิเษกวัดเขาใหญ่ คนเราถ้าเคารพพ่อแม่ เคารพครูบาอาจารย์ ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าดูถูกพ่อแม่ ดูถูกครูบาอาจารย์ ดูถูกพระพุทธ ดูถูกพระธรรม ดูถูกพระสงฆ์ จะหาความเจริญไม่ได้ จะมีแต่เคราะห์แต่โศก หลวงพ่อท่านปารภต่อคนที่ไม่เคารพท่าน และดูถูกท่านด้วย ต่อเมื่อเขาสำนึกได้ และได้ไปกราบท่าน และขอโทษท่านที่ได้ล่วงเกินท่าน ท่านพูดว่า ต่อไปจะหมดเคราะห์แล้ว ขอให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ